บริษัทสลาคำฤษีดีดีมีเดียจำกัด เสนอรายการลูกทุ่งมดยิ้ม เพลงดังสนั่นทุ่งดำเนินรายการโดยปั๊กมดยิ้ม ช่วงมดยังยิ้มสนับสนุนโดย น้ำมันสนเข็มแดงน้ำมันสนเข็มแดงนำเข้าจากประเทศเกาหลีน้ำมันสนเข็มแดงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยฟอกเลือดช่วยรักษาโรคร้ายอาทิเช่นเบาหวานไขมันในเส้นเลือดสนเข็มแดงมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายน้ำมันสนเข็มแดงคืออีกหนึ่งทางเลือกของคนไทยรีบรีบรักษาดูแลสุขภาพซะตั้งแต่วันนี้ด้วยน้ำมันสนเข็มแดงสนใจติดต่อมาที่ปั๊กมดยิ้ม
วันนี้
ขอบคุณนะใครปรบมือให้ตลกนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขทางเพศทุกท่านครับ
ฝั่งโน้นไม่เห็นมีใครปบเลย
ใครไม่ปรบมือขอให้หมดอารมณ์ทางเพศ โอ้ยไม่ทันละยายฮะยายฮะไม่
ไอ้ห่ามึง
ยาย
ยายเขาไม่อยากจะมีอย่างนั้นเขาชอบพวกเรา
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มาร่วมงานอุปสมบทที่ยิ่งใหญ่ที่นี้นะฮะ
ครับผมของเจ้านาคสันติหรือนาคใหม่
ทางนี้ทางนั้น
อิสทิพย์
ต้องขอขอบคุณนะฮะ เจ้าภาพใหญ่คนนี้นะฮะ
พี่น้อยหรือช่างน้อย
ครับขอขอบคุณเสียน้อย เป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็น ลูกชายคนโตของแม่เป้า
ไอ้หน้า มึงนี่ทำงานไม่ได้ปรึกษาใครเลยเนี่ย
เขาจดมาเนี่ย
พี่เป้ากับพี่น้อยเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันไอ้หน้าเหี้ย มึงเป็นอย่างไรลูกกับแม่
เอาแล้ว เนี่ยเขาบอกว่าเสียน้อยหรือว่าช่างน้อยเป็นลูกชายคนโตของแม่เป้า
ผัวเมียผัวเมีย
ผัวเมียกันเหรอ เอาแล้วเมื่อกี้ทำไม ช่างน้อยถึงเรียกแม่เป้าว่าแม่แม่แม่
คนมีสตังค์เขาให้เกียรติกันผัวเรียกเมียก็เรียกแม่
อ๋อ
เมียเรียกผัวก็เรียกพ่อ
เหรอไม่รู้ว่าเมื่อกี้ไปคุยกับแม่เป้าแม่เป้าบอกว่าใครดูดนมลูกถือว่าเป็นลูกหมดแหละ
ไอ้ห่าเหี้ย